สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟ ThecryprojectZ นะครับ เป็นแนวเซิร์ฟแท้นะครับ มีคาริวูดด้วยนะครับ อันนี้นะเสียงคาริวูดนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับ พวกลิงก์กลุ่มอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะก็ อันนี้ก็จะเป็นห้องแชททั่วไปนะ นี่นะครับ เราก็ถ้าเราจะสมัคร ไอ ดี นะครับ อ่ะ เราเข้าดิสมาเรากดปุ่มนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ยศนะครับ เราก็จะเห็นทุกห้องเลยนะ อันนี้ก็คือลิงก์กลุ่มนะครับ อันนี้ ลิงก์ Discord นะครับ อ่ะ แล้วก็สมัคร ไอ ดี แล้วกดปุ่มนี้ครับ แล้วก็ส่ง ไอ ดี ให้แอดมินครับ เดี๋ยวแอดมินจะสมัครให้นะ อันนี้เติมเงินครับ อืม แล้วนี่ดาวน์โหลดนะครับ อ่ะ ปึ๊บ เรากดนี่ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวมันจะ มันจะพาเราไปหน้าดาวน์โหลดเลยครับ อ่า อันนี้ห้องแจ้งปัญหานะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับ อ่า อันนี้กิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับ แชร์สี่กลุ่มได้ สามร้อยยี่สิบ จี ซี นะครับ อันนี้กิจกรรมเติมเงินสะสมนะครับ ได้เป็นหมวกพ่อค้านะครับ อ่า อันนี้ก็ห้องตลาดนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูในเกมครับผม เดี๋ยวเราจะไปโคโลราโดกันนะครับ อันนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะครับคนหนึ่ง ครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ ผมผมอยู่เมืองแอร์พอร์ตนะครับ อันนี้คือ มีด อ่า ในร้านค้านะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้นะ ตี ตีผีทีเดียวตายนะครับ มีดนี้ อ่า ไม่เชื่อมา เดี๋ยวผมลองให้ดู ก็เป็นแนวเซิร์ฟแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมมันจะมีแบบคาริวูดนะครับ เพราะเป็นผมโดนผีตบ นี่ครับ ทีเดียวตายนะ แต่ตอนแรกผมตีไม่โดนเฉยเดี๋ยวบอสมานะครับ แป๊บนึง นี่นะ ทีเดียวนะครับ ของ drop ก็ ทั่วไปเลยครับ เหมือนเซิร์ฟแท้ทั่วไปเลย นะครับ แต่ผมพาเดินชมเซิร์ฟก่อนนะ ได้เงินนับ ร้อยสี่สิบสี่ บาท นี่กล่อง เปิดได้แล้ว ไว้ เปิดได้ขนม ทำไมมันยังไม่สว่างสักทีวะ มันภาพผมมันแลดูมืดๆอ่ะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมพาพาไปยิงบอสนะครับ ก็เดี๋ยวพายิงบอสขาวแล้วก็ยิงบอสแดงนะครับ <coughs> ผมรอบอสอะ ตรงนี้เลยแหละไป แป๊บนึงครับผมขอเบาเสียงเกมอ่ะเกมมันดัง ตัวนี้ drop เงินนะครับ นะครับเดี๋ยวไปต่อตัวที่สองกัน โอ้โหตัวนี้ก็ drop เงิน แป๊บเดี๋ยวเราไปดู map คาริวูดกันนะครับว่าเป็นไงนะ ลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูระบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นระบบเทรด จี ซี นะครับ มาเป็นนะคนนี้เขาทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมแชร์คลิปกับแชร์กลุ่มนะ อ่าเขาก็จะได้เอ่ออันนี้ได้เพิ่มสามร้อย จี ซี นะครับ นะครับ จี ซี ก็เข้าตัวเขาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คาริวูดเลยครับอันนี้แวะมาให้ดูเฉยๆครับ ว่ามีคนทำกิจกรรมเสร็จพอดีไง โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ อยู่คาริวูดแล้วนะครับ แป๊บเดี๋ยวผมพาไปยิงบอส ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บขออนุญาตใช้โหมดก๊อตนะครับ ขออนุญาตใช้แอดมินนะ มันตบแรงหรือผมไม่ได้ใส่เกราะวะ ผมบรรเลงเลยนะกัน ไม่ผมไม่มีปืนมาสับเปลี่ยนว่ะ โอ้ยตายยากอยู่นะนี่ กี่แม็กแล้ววะเนี่ย ผมไม่ได้นับนะครับ โอ้แม่งเลือดเด้งอีก โอ้จังไรจริงๆตายนะครับโอเคครับรอบนี้ได้สกาไข่กับเงินนะครับ อ่ะวันนี้ผมเก็บก่อน เงินได้สี่พันนะครับ เดี๋ยวนึงขอซื้อกล่องซ่อมก่อนนะครับ อืม มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะ แป๊บนึงผมขอซื้อแม็กก่อนครับ โอเค แม่งหลับอีกโอ้ ครับมันมาละ โอ้ไอ้บ้าเอ้ย เลือดมันรีก่อนพอดี พอมันใกล้ตายนะมันจะเหลี่ยมนะปุ๊บเลือดมันจะเด้ง นั่นไง เหลี่ยมจริงเลย โหรอบนี้ได้เงินสองกองเลย ของก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ สองตัวนี้ก็คุ้มค่าแม็กแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับทุกคน สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับใครที่อยากมายิงบอสแดง map แคลิวูดนะครับ หรือว่าแบบ อยากพา clan มาอยากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มีทางเซิร์ฟมี support ให้นะครับ แต่คนที่มาเป็น clan นะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับลิงก์กลุ่มลิงก์สมัครลิงก์โหลดอะไรทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันครับทุกคนเดี๋ยวคายโปรเจกต์